ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำ mixed berry chocolate au lait กันค่ะ มาดูกันเลยค่ะว่าวัตถุดิบมีอะไรบ้าง อันนี้วิปปิ้งครีมนะคะ น้ำ mixed berry น้ำตาลทราย ไข่ขาว1ฟอง mixed berry แช่แข็ง น้ำเย็น และเจลาตินผงค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะนำเจลาตินผงมาละลายในน้ำเย็นนะคะ เพื่อให้เจลาตินดูดน้ำได้ดีค่ะ จากนั้นนะคะก็ทิ้งไว้ประมาณ 10 นาทีค่ะ จากนั้นนะคะเราก็นำ mixed berry แช่แข็งมาใส่ในหม้อที่เราเตรียมไว้ค่ะ ตามด้วยน้ำ mixed berry นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะนำไปตุ๋นในน้ำกันค่ะ ตั้งไฟให้น้ำเดือดนะคะ แล้วก็นำ mixed berry มาตุ๋นในน้ำค่ะ ตุ๋นให้ mixed berry ละลายนะคะ เมื่อ mixed berry ของเราละลายดีแล้วนะคะ เราก็จะนำไปปั่นค่ะ เราก็นำ mixed berry ของเราใส่เครื่องปั่นเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็มาปั่นให้เนื้อ mixed berry ของเราละเอียดเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็นำ mixed berry ที่เราปั่นได้มาใส่ในภาชนะเดิมเลยค่ะ เราก็นำเจลาตินที่เราละลายไว้นะคะ มาใส่เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะนำไปตุ๋นใหม่ให้เจลาตินละลายนะ คนให้เข้ากันเล็กน้อยนะคะ ค่ะนี่นะคะเราก็นำมาตุ๋นต่อนะคะ เพื่อให้เจลาตินของเราละลายค่ะ เมื่อละลายดีแล้วนะคะ เราก็จะนำไปพักไว้ก่อนค่ะ นี่นะคะเราก็จะนำไปพักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ ค่ะต่อไปนะคะ เราก็จะมาตีวิปปิ้งครีมให้ตั้งยอดอ่อนกันค่ะ ตีวิปครีมไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนว่าวิปครีมของเราตั้งยอดอ่อนเลยค่ะ นี่นะคะก็ได้แล้วนะคะ เมื่อได้แล้วเราก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปนะคะเราก็มาตีไข่ขาวค่ะ ตีให้ขึ้นฟองหยาบๆนะคะ เราจะแบ่งใส่น้ำตาล2ครั้งค่ะ นี่นะคะ เมื่อได้ฟองหยาบแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลลงไปครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ แล้วเราก็ตีต่อค่ะ เมื่อน้ำตาลครั้งแรกละลายนะคะ เราก็ใส่น้ำตาลที่เหลือลงไปค่ะ แล้วก็ตีจน เป็น ครีมขาวเลยนะคะ ตีจนให้ได้ยอดโค้งเล็กน้อยค่ะ จนนั้น เรามานี่นะคะ ไข่ขาวของเราก็ขึ้นยอดแล้วนะคะ ก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะ จากนั้นนะคะเราก็นำวิปปิ้งครีมที่เราตีไว้นะคะ ใส่ลงใน mixed berry ของเราเลยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็ ผสม mixed berry เข้ากับวิปปิ้งครีมของเรานะคะ โดยเราจะ คนเป็นรูปตัว J ค่ะ แล้วก็ O นะคะ เบามือนะคะ เมื่อเราตีวิปปิ้งครีมของเราเข้ากับ mixed berry เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะตักมาใส่ในตัวเมอแรงของเราค่ะ โดยตักใส่ทีละน้อยนะคะ คนเหมือนเดิมนะคะ เป็นรูปตัว JO ค่ะ เราจะแบ่งใส่ 2-3 ครั้งนะคะ นี่นะคะก็ ครั้งที่3ค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ เมื่อส่วนผสมได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะนำมาตักใส่ ภาชนะถ้วยของเราค่ะ นี่นะคะเราก็ได้มูสของเราแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนำไปพักไว้ก่อนนะคะ แล้วเราก็ จะไปทำ chocolate นมกันค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาทำส่วนของ chocolate นมกันค่ะ วัตถุดิบที่เราใช้นะคะ ก็จะมีวิปปิ้งครีมค่ะ ไข่แดง นมสด ผงเจลาติน น้ำเย็น และ chocolate ค่ะ ขั้นแรกนะคะ เราก็นำเจลาตินผงมาละลายในน้ำเย็นนะคะ เพื่อให้เจลาตินดูดน้ำนะคะ
โทรศัพท์ใครอะวะ
เทนมใส่ลงในหม้อนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็ตีไข่แดงให้แตกนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปในนมค่ะ แล้วเดี๋ยวก็จะนำไป ตั้งไฟนะคะ คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็เราก็นำไปตั้งไฟกันเลยค่ะ แล้วก็นำไข่มาตั้งไฟนะคะ แล้วก็ ใช้ไฟอ่อนในการ ทำค่ะ ตั้งไฟไปเรื่อยๆจนว่านมกับไข่ของเราข้นนะคะ นี่นะคะส่วนผสมของเราก็เริ่มข้นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็นำ chocolate มาใส่ ต่อเลยค่ะ ต่อไปนะคะเราก็นำ chocolate มาใส่เลยค่ะ คนไปเรื่อยๆจนกว่า chocolate จะละลายนะคะ
นี่ผมเอาออกไปแล้ว
จากนั้นนะคะเราก็นำเจลาตินใส่ลงไปนะคะ แล้วก็รอจนกว่าเจลาตินจะละลายหมดค่ะ ค่ะเมื่อเจลาตินของเราละลายดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำ chocolate ของเราไปพักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ แล้วเราก็จะไปตีวิปปิ้งครีมกันต่อเลยค่ะ ต่อไปนะคะเราก็มาตีวิปครีมกันเลยค่ะ ตีให้ขึ้นยอดอ่อนเลยนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะแบ่งวิปปิ้งครีมที่เราตีไว้มาใส่ใน chocolate ของเราที่เย็นแล้วนะคะ เราจะแบ่งใส่2ครั้งนะคะ ครั้งที่2นะคะ เราก็ตักใส่ลงไปเลยค่ะ เมื่อเราได้ chocolate แล้วนะคะ เราก็จะนำไปจัดใส่ mix berry ที่เราทำไว้แล้วค่ะ นี่นะคะก็คือ mix berry chocolate au lait ของเราค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไป แต่งหน้ากันเลยนะคะ ค่ะและนี่นะคะก็คือหน้าตา mix berry chocolate au lait ของเราค่ะ วันนี้นะคะเราก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ